มันขึ้นไม่ได้ดิ
เหรอ
มากับน้อง
เหรอแล้วทำยังไง
หรือว่าอีกอีกชั้นหนึ่งวะ
รู้โอ้โหตรงนู้นน่ะ
ฉันต้องลงไง
เครื่องบื้อ
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวนี่คือแม่กำปอง
ที่นี่คือแม่กำปองนะคะ
เอาแล้วตรงที่จอดรถหมู่บ้านน่ะอยู่ไหน
แม่ออนอำเภอแม่ออนนะคะ
เขาว่าหนูดูในรีวิวเขามันอยู่ใต้บ้านเขานะหรือเปล่า
นี
ที่จอ่ดรถห้าสิบบาท
ที่ที่
โอ้
โค้งไกล
เออ
เออกินขูกินเลนมาก
อ๋อ
อืม ของแท้จ้ะ เต็มไปด้วยรถรา วุ่นกันวุ่นวาย
ไกลถึงยัง
เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
มากกว่าฝุ่นวัวฝุ่นคอยบ้านนา
ขับรถขึ้นตรงไปอยู่
โอ้โห เนี่ยมันเนี่ยคนนะมันแทนที่จะหลบนะพี่ว่าไหม
ผู้คนโดนกันว่า
เออ
มันเป็นทางอะ
นี่นี่จุดไฮไลท์ อีก
อืมตลาดชุมชนแม่กำปอง
สองร้อยเมตร
ขึ้นไปได้ใช่ไหม
อืมนั่นแหละที่พักเราต้องขึ้น
ไม่รถเรานะไม่รถไม่มีรถโดยสาร
ไม่อันนั้นเขาจะพาขึ้นวิวข้างบน
ได้
ไป
นี่
นี่แหละถนนที่เราจะมาเดิน ฉันขึ้นไป งั้นเราไปก่อนเขาให้เราไปก่อน ลงเลยเราค่อยลงให้ขึ้นก่อน
ว้าว
นี่ไงชุดน้อง
เออ
น่ารักเนาะ อืม นี่แหละถ้าเรามาค่ำมันจะเป็นแบบนี้แหละ เขานอนนี่บน
นี่จุดนี้จุดนี้ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเรามีขึ้นแบบนี้นะดีกว่า
เหรอ
เออ
มีอะไรนะ
เราจะถึงที่พักแล้ว
ให้หนูลงได้ไหม
แม่กำปองกำแปงนะจ๊ะ โอ้นี่ขาว มันชันขนาดไหน ดู
ไม่รู้ใครนะฉันก็กด
ของซื้อของขาย ของโค้งของหักเออ ไม่สวยนะ ว้า อุ้ยน่ารัก นี่ ชีวิตผู้คน เฮ้ย ฉันเจออะไรบางอย่างทุกคน นี่ อุดม เธอไปผัดกับ กับอะไรนะปลาทูเค็มอุ๊ยปลาทูเค็มดูสิ ดูสิ เฮ้ย อุ้ยน้องแมว ฮัลโหลน้องแมว โอ้โห สบายดี
พี่รู้ให้ฉันไปก่อนได้ไหมอ่ะ
เราจะไปก่อนเนาะเราจะไปก่อนก็ได้ ได้ได้ วิดีโอใช่ไหม
เชียงใหม่ เออมันบอก
รับไม่รับอะไรนะ
ไม่รู้
เฮ้ย อุ้ยน่ารัก
ขนมนี่อร่อยนะขนมปลาเลย
ปลาเจลา
นี่
เธอเขาอยากชุดคลุมท้องเธอ อุ้ยชุด คนร้อยแปดพันเก้า นี่นี่ โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวยะ
ข้างบนสวยมาก ที่สุด นี่ในเธอกรอบ
อันไหนอะกรอบคืออันไหนวะร้านหนูจะกินอันไหนนอเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้มันดู
กรอบ เลยไม่ถ่ายรูปตรงนั้นเหรอ คนเยอะถ่ายวิดีโอก่อน เขาให้ถ่ายอยู่แล้วมั้ง อุ้ยน่ารัก ยำหมักฟัก ฟักทอง มันจะเยอะไปนะ อุ้ยมีน้ำเงี้ยว อุ้ยชุดน่ารัก สวยนะ คนเยอะมาก เราต้องย่อ <laughs> บรรยากาศชนะ ฮัลโหล เขาโป้งาเขาทำอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืมเขายัง
หอมมากเลยตอนนี้จะให้กินข้าวกล้อง
โอ้โห โอ้โห อุ้ยหอมจริงนะ นี่เขาจะใส่อันนี้ใช่ไหม นี่ อันละยี่สิบห้านะจ๊ะสองอันห้าสิบ ไหน ขอบคุณค่ะตะไดเจ้า
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบโอเค อืม ช่ำๆเลย นมนี่เอาไว้มุมก็ได้ค่ะไม่ต้องละโอเคไม่เป็นไรเออจะเอาเราจะไปชิมขอบคุณเจ้านี่ค่ะ แล้วก็ถามฉันสิไม่ถามฉันสักที ข้าวโพดงาค่ะ นี่เขาต้องย่างก่อนนะแล้วก็ ทีนี้พอได้ที่แล้วก็ ตัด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 ใส่อะไรอย่างก็เขาพูดเหรอ น้ำตาล
Action
อ่าใช่
น้ำนี่อะไร น้ำนี่อะไร
ข้าวโพดงาจ้า
ชนชน
ใช่ไหมใช่ไหม
ระวังระวัง
ใช่ค่ะ อืม
ระวังนะ
มันดีถ้าใครชอบหวานแล้วก็ใส่นมข้นแต่นี่ไม่ค่อยชอบก็กินเท่านี้
ระวังข้างหลังนะ อร่อย
แล้วอย่างนี้เลย กินค่ะ
น่าอร่อยครับทุกคน
อืมเอาไป